หน้าฉันเหมือนเพื่อนเธอเหรอ สะใจเว้ย นี่วันนี้ฉันเจอมันด้วยแหละฉันก็เลยจัดการมันไปสักรอบสะใจชะมัดเลย ทำบ้าอะไรของแกเนี่ย นี่สาดน้ำใส่ฉันเหรอ
ขอโทษค่ะพอดีว่าฉันเพิ่งล้างจานเสร็จนะคะเราก็จะเอาน้ำล้างจานไปทิ้งแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทิ้งที่ไหนก็เลย
นี่ น้ำยาล้างจานเหรอสกปรกเป็นบ้าเลย กระเป๋าฉัน แกเห็นไหมมันพังหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ยคุณขอโทษนะคะแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะคุณเอาผ้านี้ไป
สกปรกเป็นบ้า
โหคุณคนอุตส่าห์จะช่วยแท้ๆอ่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกตั้งใจจะแกล้งฉัน ไปเรียกผู้จัดการมาฉันจะให้ผู้จัดการมาไล่แกออก
ไล่ออก เรื่องอะไรคะ นี่ฉันเลิกงานแล้วนะคะ คุณจะไล่ฉันออกในฐานะอะไรอ่ะ
ผู้จัดการร้านนี้อยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
นี่คุณเป็นผู้จัดการร้านนี้ใช่ไหมคะฉันอยากให้คุณจัดการกับลูกน้องคุณหน่อย
แล้วลูกน้องผมไปทำอะไรให้ล่ะครับ
ก็ลูกน้องคุณมันเอาน้ำยาล้างจานมาสาดใส่ฉันข้าวของฉันเสียหายหมดแล้วเนี่ย แล้วถ้าคุณไม่รับผิดชอบนะ ฉันจะฟ้องร้านคุณให้ร้านนี้มันปิดไปเลย
ผมต่างหากแหละครับที่จะต้องเอาเรื่องคุณ เพราะคุณแกล้งลูกน้องผมก่อน ดูนี่สิครับ
เป็นไงสดชื่นดีไหมล่ะ กล้าดีมันเล่นกับฉันก็ลูกน้องคุณมันบริการแย่นี่ฉันก็เลยต้องสั่งสอนมันซะหน่อย
ลูกน้องของผมเนี่ย ผมจัดการเองครับ ส่วนถ้าคุณจะเอาเรื่องของร้านเนี่ย คุณก็ฟ้องได้นะครับ แต่ผมก็คงจะฟ้องกลับเหมือนกัน เพราะคุณไม่เคารพกฎของร้านแล้วคุณยังมาทำร้ายลูกน้องผมอีก เธอก็เหมือนกัน ต่อไปนี้ถ้ามีอะไรให้บอกฉัน เราอ่ะก็มีศักดิ์ศรี อย่าไปยอมใครง่ายๆแบบนี้
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ